เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนเว้ยร้อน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  ร้อนไหมล่ะลูกร้อนไหม ร้อนไหมร้อนครับพ่อร้อนนะมึงร้อนใช่ไหมร้อนไอ้ร้อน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  สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็เมื่อกี้เนี่ยจะเปิดตัวไร้สาระนิดนึงเมื่อกี้ มันก็จะไร้สาระนิดนึงเนาะก็เอาจริงคลิปนี้มันมีสาระก็เอากันก่อนเลยนะว่า ไม่ใช่เอากันก่อนมาพูดกันก่อนเลยนะว่าทำไมผมถึงลงคลิปช้าเอาตรงๆนะโรงเรียนผมนี่ยังไม่ได้สอบเลยหมายถึงผมนะยังไม่ได้สอบชั้นป หก เนี่ยยังไม่ได้สอบเลยก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สอบแล้วแต่ว่าเอออาทิตย์หน้าแหละก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปมัวแต่อ่านหนังสือครับก็อยากจะเป็นเด็กดีอ่ะผมเป็นเด็กดีมากเลยนะครับเด็กดีโอเคก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะเราจะทำยังไงดีให้อากาศมันดู เย็น เย็นเย็น เย็น เมื่อเราร้อนเราก็จะหงุดหงิดถูกไหมล่ะเมื่อเราหงุดหงิดเราก็ทำลายข้าวของเมื่อทำเราทำลายข้าวของเราก็จะไม่มีของที่อยากจะใช้มันก็จะส่งผลให้เราหัวร้อนด้วยอย่างนี้ พอเราหัวร้อนเสร็จปุ๊บเราก็เอาหัวไปแช่ตู้เย็นจากนั้นเราก็จะตาย ตายเพราะว่าหัวเย็น สรุปคือไปดูเลยว่าถ้าคนร้อนส่วนใหญ่เขาจะทำอะไรกันไป
ฉันจะพาเธอลอย ไปในอวกาศ
ตอนลองที่หาย หนาวเลย
ちちちちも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 し気持ちうれしいってマジちち
สูตรไหม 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 แกะ
ちちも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 しってマジ楽しい気持ち雨降っていいこともあるけど。
แกะอีกรอบหนึ่งเสียบ ไม่ใช่เสียบอย่างอื่นนะเสียบหลอดเสียบหลอด ดูด
ที่นี่มันที่ไหนทำไมเสียง อะไรกันเนี่ยนี่ห้องเรานี่ มันดูเปลี่ยนไป มันมีตู้เสื้อผ้าไม่ใช่มีปืนด้วย เฮ้ยนี่มัน กระเป๋าศรีราชานี่ไม่ต้องสอบติดศรีราชาเหรอเนี่ยว้าวไม่
โอเคถ้าผมก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปวิธีแก้ร้อนในหน้าร้อนโอเคถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะก็บ๊ายบายนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ Goodbye see you again on ปีหน้าตอนบ๊ายบาย